สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของ หน่วยล่างนะครับเมื่อประจำวันที่1ตุลา2565นะฟันธงหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็มีสูตรต่างๆมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับแล้วก็เราก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า หน่วยล่างแท้จริงแล้วควรจะเป็นเลขอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะ ไปดูในส่วนของหน่วยล่างนะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหลักหน่วยล่างในงวดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าหน่วยล่างในงวดก่อนนั้นเราคำนวณได้เลขอะไรบ้างนะครับไปรับชมครับ อันนี้ก็จะเป็น หน่วยล่างในงวดก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆที่เราคำนวณไปนะ ก็ ออกที่75อันนี้ก็ได้ อธิบายในส่วนของผลงานในงวดที่ผ่านมาซึ่งเราเน้นที่เลข6นะครับแต้มเดียวเองนะเป็นเลข5เพราะนั้นสูตร3สูตรนี้นะครับก็จะมีสูตรที่1มีเลข5ติดอยู่เพราะนั้นสูตรนี้เราจะมาตามต่อนะครับว่า หน่วยล่างในสูตรนี้จะได้เลขอะไรแล้วก็จะมีสูตรใหม่เข้ามาเปรียบเทียบอีก1สูตรนะครับ ทีนี้ เมื่อพร้อมแล้วนะครับเราก็ไปคำนวณในส่วนของหลักหน่วยล่างกันนะครับไปเราชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหน่วยล่างเป็นสูตรเก่านะแอดมินขออนุญาตขยายนิดนึงนะ ก็ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็คำนวณได้ 9 0 2 4 5 6 ออกที่ 75 เพราะนั้นเลข 5 ก็มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้เป็นงวดใหม่แอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกเลยเพื่อประหยัดเวลานั่นเองนะครับสูตรก็มีอยู่ว่าเราจะใช้10ล่างก็คือเลข7ตัวนี้ นะก็นำเลข7มาวางตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่1ก็คือเลข9ตัวนี้นะครับคูณ2คงที่9 2 18นะเอาตัวหน่วยนะครับ มาใส่ไว้ตำแหน่งต่อไปคือ10ครั้งที่1ก็คือเลข7คูณ2คงที่7 2 14เอาตัวหน่วยก็มาไว้นะครับตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่3นะ1 2 3ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข6นะครับ คูณ2คงที่6 2 12ก็คือตัวนี้นะครับตำแหน่งสุดท้ายคือ10ครั้งที่4นะ 1 2 3 4 10 ครั้งที่ 4 ก็คือเลข 3 ตัวนี้นะครับก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะนั้น7บวก8เป็น15เอาตัวคือเลข5 5บวก4เป็น9 9บวก2ก็เป็น11เอาตัวคือเลข1 1บวก3ก็เป็นเลข4บวก1เป็น5บวก2ที่เป็น7บวก2ที่เป็น9บวก1ที่เป็น10เอาตัวหน่วยก็คือเลข0และนำเลข0บวก1ที่ก็เป็นเลข1ตามนี้นะครับเพราะนั้นหน่วยล่างในสูตรนี้จะเด่นอยู่ที่ 4 5 7 9 0 1 นะครับแล้วก็สถิติของเขาก็ถือว่าใช้ได้ตามนี้ ยังไม่ผิดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสูตรนะ สนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ มาไหม นะงวดนี้นะครับ4 5 7 9 0 1นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเด่นสำหรับหลักหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับไปเราชมครับอันนี้เราก็มาดูหน่วยล่างในสูตรนี้กันนะซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับซึ่งในงวดก่อนนั้นก็คำนวณได้3 6 9 2 5 8 ออกที่ 75 เราหาเฉพาะหลักหน่วยล่างนะครับเลข 5 ก็เข้ามานะอันนี้ก็เป็นงวดใหม่นะครับแอดมินก็ประหยัดเวลาและคำนวณมาให้กับสมาชิกเลยนะครับก็คือเราจะใช้ร้อยครั้งที่2นะร้อยครั้งที่ 2 คือเลข 5 ตัวนี้ นะก็นำมาใส่ตำแหน่งต่อไปคือ 10 ครั้งที่ 2 ก็คือเลข 4 ตัวนี้นะก็นำเลข 4 มาใส่ตำแหน่งสุดท้ายคือร้อยครั้งที่ 4 นะครับ1 2 3 4ร้อยครั้ง4คือเลข 4 ตัวนี้นะก็นำร้อยครั้ง4มาใส่ตรงนี้นะครับเพราะนั้น5บวก4เป็น 9 9บวก4นะก็เป็น 13นะเอาตัวหน่วยคือเลข 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะบวก 3 คงที่ไล่มาจำนวน 6 ครั้งจะได้ 3 6 9 2 5 8 นะครับก็จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างนั่นเองนะทีนี้เราได้ 2 สูตรนะก็ ดูแล้วก็วิเคราะห์กันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสถิตินะครับ สูตรนี้เริ่มเดิน นะตั้งแต่งวดที่ออก 02 นะครับเป็นงวดแรกแล้วก็ สูตรนี้กำลังเดินนะคิดว่ายังเดินต่ออยู่นะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตั้งแต่ 02 นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 งวดนี้งวดที่ 9 นะครับ 9 งวดรวดนะจะมาไหม3 6 9 2 5 8 นะครับทีนี้ก็ครบหมดนะทั้ง 2 สูตรนะครับเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบตัวชนกันก่อนนะครับกลับไปที่แผงนะครับมารับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะในส่วนต่างๆของหน่วยล่าง 2 สูตร ก็สูตรที่ 1คำนวณได้ 4 5 7 9 0 1 นะครับสูตรที่ 2คำนวณได้ 3 6 9 2 5 8 นะทีนี้ตัวชนมันก็จะมีเพียงแค่ 2 ตัวเลขนะครับก็คือเลข 5 ตัวนี้ กับเลข 9 นะครับแอดมินจะใส่ตรงนี้นะ ก็ตัวที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นเลข 9 นะ x x 5ก่อนนะครับ x 5นะ ตัวที่ 2 ก็คือ x 9 x 9แบบนี้นะครับ ก็ 2 ตัวเลขนะ ไม่ 5 นะ ก็ 9 นะ จะเป็นตัวเด่นสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับ และนะแอดมินคิดว่า ถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิดนะจะทำยังไงนะแอดมินก็คิดว่าถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิด เพราะฉะนั้นนะครับแอดมินจะยึดใช้สูตรนี้นะครับมาเทียบชนก็คือเด่นล่าง นะครับทีนี้เรามาดูเด่นล่างสูตรนี้กันก่อนนะครับ ก็คือสูตรนี้นะ ทีนี้ท่านสมาชิกให้พิจารณาแบบนี้นะครับ เด่นล่างในสูตรนี้จะได้อยู่ที่ 1 2 3 ถูกต้องไหมครับ อันนี้นะแล้วก็สถิติที่ผ่านมาก็จะมีสับเข้านะไม่หลักหน่วย ก็หลัก10ซึ่งสถิติที่ผ่านมาจะเข้าที่หลักหน่วยเสียส่วนใหญ่นะครับแอดมินคิดว่าสูตรนี้ก็น่าสนใจนะในกรณีที่เราหาหลักหน่วยอยู่แต่ถ้าหลักหน่วยมันหลุด1สูตรเพราะนั้นเด่นล่างจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราควรจะเลือกตัวสำรองคือเลขอะไรบ้างซึ่งสูตรนี้ก็อธิบายเรื่องสูตรไปแล้วเพราะนั้น จะเด่นอยู่ที่ 1 2 3นะเราก็กลับมาดูในส่วนของ สถิตินะครับของตัวเลขในแผงนะครับไปรับชมครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งในแผงเราก็คำนวณได้ตัวเด่นคือเลข 5 และเลข 9 นะครับส่วน เลขเด่น กรณีที่ผิด 1 สูตรนะก็นำเลขเด่นมาเป็นตัวชี้วัดนะครับเด่นล่างคือ 1 2 แล้วก็เลข3นะ เราก็มาดูในส่วนของกลุ่มของตัวเลขนี้ว่ามีตัวชนเลขอะไรบ้างก็จะมีเลข 3 ตัวนี้ เลข 2 ตัวนี้ แล้วก็เลข 1 ตัวนี้นะครับก็จะติดในส่วนของ เลขเด่นนะแต่ว่านะครับ หลัก 10 ล่างเรามีเลข 1 อยู่แล้ว นะ อันนี้จะเป็นหลัก 10 ล่างนะครับเพราะฉะนั้น เลข 1 กับเลข 2 นะครับก็ ถือว่าสำคัญจะมาในส่วนของหลัก 10 หรือหลักหน่วยนะเพราะนั้นแอดมินก็จะไม่ตัดทิ้งนะครับก็ให้ความสำคัญของเลขเด่นนะ นอกจากถ้า 5 กับ 9 ไม่มานะเลข 1 เลข 2 และเลข 3 นั่นก็คือน่าจะเป็นตัวสำรองที่ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นแอดมินก็จะใส่อย่างนี้ไว้นะ ก็จะเป็น ตัวรองนะครับ ก็คือ x 1 x 2ตัวสุดท้ายก็คือ x 3นะ ก็เราจะได้ตัวสำรองทั้งหมดก็สรุปได้ตามนี้นะครับ เด่นหน่วยล่างนะให้ที่เลข 5 กับเลข 9 นะครับสำรองก็คือเลข 1 เลข 2 และก็เลข 3 นั่นเองนะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาจับคู่ดูนะครับ ระหว่างหลัก 10 ล่าง ตัวนี้ กับหลักหน่วยล่างตัวนี้ลองดู ครับทีนี้เราก็มาดูนะลองจับคู่ดู 2 ตัวล่างนะครับชุดเต็มนะทั้งหมดก็ 15 คู่ชุดนะครับประกอบไปด้วย 75 79 71 72 73 15 19 11 12 13 25 29 21 22 และ 23 นะครับ ทีนี้ ก็ท่านสมาชิก 15 ชุดถือว่าเยอะนะครับแอดมินก็จะตัดในส่วนของเลขเบิ้ลแล้วก็เลขเรียงไปก่อนนะ ก็ ให้ดูนะครับ เลขเบิ้ลและเลขเรียงนะ 23 และก็ 22 นะ ตำแหน่งของชุดที่จะต้องถูกคัดออกนะก็ตามสเต็ปนะครับมันก็จะเหลืออยู่ที่ 75 79 71 72 73 15 19 25 และก็ 29 ทีนี้ 75 57 เคยมาแล้วเพราะว่า7บวก5ก็คือแต้ม2นะ7บวก5ก็คือ 12 คือแต้ม2เพราะนั้น ก็ แต้ม2ตัวล่างจะไม่มาซ้ำนะครับเพราะนั้นก็ต้อง 75 ถูกตัดออกไปเพราะนั้นมันก็จะอยู่ที่ 79 71 72 73 15 19 25 แล้วก็ 29 1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดนะครับและภายใน 8 ชุดนี้นะครับตัวเด่นนะตัวเด่นก็จะให้ไว้ก่อนก็คือ โซนที่เป็นเลข7นะเพราะว่า 7 เด่นนะครับก็จะประกอบไปด้วย 79 นะกับ 73 นะแล้วก็ 72 นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะส่วน เลข 5 กับเลข 9 15 19 25 และ 29 นี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับก็จะมีอยู่ที่ 3 ชุดที่เป็นตัวเด่นนะครับ 79 72 แล้วก็ 73 นะ 3 ตัวเลขเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นตามนี้นะ 79 72 แล้วก็ 73 นะครับตัวรองก็จะมี ที่เพิ่มเข้ามาคือ 15 19 25 แล้วก็ 29 นะครับลองพิจารณาเลือกดูนะ ก็สุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับนะหน่วยล่างนะก็ตามนี้นะครับแล้วก็ ให้ท่านสมาชิกนั้นได้พิจารณาดูนะครับว่าหน่วยล่างนั้นนะครับ จะมาหรือไม่นะก็ลองลุ้นกันดูนะครับก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็ในคลิปหน้านั้นนะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหลัก10บนมาฝากกับท่านสมาชิก นะก็จะมีสูตรใหม่มาตัดทอนสูตรนะ10บนคงที่นะที่เดินยาวๆนะครับแล้วก็จะได้เลขเด่นสำหรับหลัก10บนได้เลขอะไรนั้นนะครับอย่าลืมนะครับคลิปหน้ามีคำตอบนะสำหรับในคลิปนี้แอดมินต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ